เอาละฮะอันนี้ก็อยู่กับผมโจสายเฮนะฮะนี่ก็ เอาเป็นว่า อี พี พิเศษแล้วกันผมพยายามทำ อี พี นี้ฮะคือผมหาน้ำยามานานมากแล้วคือบางคนบอกว่าใช้ อ่าน้ำส้มสายชูบ้างนะครับบางคนบอกว่า อ่าที่ขัดที่ขัดรถอะไรสักอย่าง ยี่ห้อหนึ่งอ่ะกระป๋องสีส้มๆอ่ะผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อนะเดี๋ยวจะว่าเอาก็เนี่ย ดูดูกระจกผมนะ กระจกผมมันเป็น รอยคราบน้ำซึ่งคราบน้ำเนี่ย ตั้งแต่น่าจะเป็นได้ประมาณ สองสาม ปีแล้วมันเช็ดไม่ออก น้ำส้มสายชูที่เขาลองเอามานั่นก็เช็ดไม่ออกครับลูกยางมันจะพังเปล่าๆเนี่ยครับเดี๋ยวเช็ดให้ดู แล้วผมได้มาเจอตัวหนึ่งนะ เนี่ยดูฮะ เอาผ้าชุบน้ำก็ไม่ออกนะ อันนี้ผมไม่ได้ มาโฆษณาขายให้เขานะผมแค่มาบอกว่า เนี่ยผมพยายามหาหามาตั้งนานละ ฮะ มันเป็นเยอะมากนะรถผมอะ แต่แดดมันก็ส่องเนาะ เนี่ยฮะอ่าง่ายๆดูว่ามันเป็นคราบน้ำอะ ทั้งคัน เดี๋ยวผมจะขัด ผมลองลองไปละข้างหนึ่ง ว่ามันได้ผลจริงไหมเฮ้ยมันได้ผลเว้ยผมก็เลย จะทำให้ดู ก็นี่นะครับตัวผลิตภัณฑ์ผมโฆษณาให้ฟรีๆไปเลยเพราะว่ามันได้ผลจริงครับขวดหนึ่งอยู่ร้อยร้อยกว่าบาทแต่ไม่รู้ว่าจะทั่วคันหรือเปล่านะเขาก็บอกว่านี่มีคู่มือมา เนี่ยให้ผมหยดลงในฟองน้ำนี่นะครับ แล้วก็ถูบริเวณเดี๋ยวผมจะถูทั้งบาน ถูครึ่งบานก่อนแล้วกันให้เปรียบเทียบให้ดูว่ามันจะหายไหม แต่ผมลองแล้วครับมันหายนะฮะ เห็นไหมฮะเห็นคราบน้ำไหมฮะ นะถ้ามือเนี่ยเห็นไหมมันจะเห็นนะ อ่ะ เนี่ยครับเนี่ยฮะ ไม่รู้ว่าเปิดแล้วมันจะชัดไหม ถ้าเปิดแล้วมันก็ มันจะไม่เห็นอะ โอเคเดี๋ยว ผมขัดให้ดู เต็มบานเลยแล้วกันเดี๋ยวเทียบกับบานนี้ เนี่ยบานนี้ก็ยัง ก็ยังเป็นเนี่ยเห็นไหม โอเคเดี๋ยวผมเทียบให้ดู
นะครับเราก็เริ่มลงน้ำยา ทางไหนดีทางนี้แล้วกัน เริ่มลงน้ำยาเข้าไปนะฮะ เอา คือผมตามหามานานแล้ว อ่ะ โอ้ยโอ้ยรถรถเป็นไรบ้างวะ อ่ะ นี่นะครับ ทาไปเลย อ่ะเอาตรงนี้เลย นี่ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมจะถูเต็มบานเลย ถูก่อนครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นเต็มบานอ่ะ อ่าเห็นไหม อ่ะนี่ครับ เติมก่อนเติมก่อน ใช้หน้าหนาไปเลย
อันนี้นะครับผมก็เช็ดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเอาผ้าถู ตามจริงมันเขาบอกให้ใช้น้ำล้างทีนี้ก๊อกผมอยู่ไกล ผมเอาผ้าถู อ่ารอสักครู่ฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเป็นปัญหาเดียวกัน กับผมนะ ผ้าแล้วก็ผ้าแห้งเช็ดนะครับ อ่ะ โอเคละ ก็ ในส่วนนี้ที่ยังยังไม่ได้ถูนะ แล้วก็ดูส่วนที่ถูแล้ว ไม่มีรอยนะครับ หาย มัน มันก็หายไปเลยครับแต่ว่ามันก็ บางจุดมันก็บางลงอาจจะต้องลงน้ำยาซ้ำนะครับแต่ว่าเนี่ยฮะ ไม่มีครับแต่ ตอนนี้เห็นไหม ยังเป็นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงตอนนี้อีกฝั่งหนึ่ง ให้ดูเลยแล้วกันให้ให้เต็มบานเลยเลยว่าที่มีแบบเนี้ยอ่ะ ส่องแล้วมันมีอย่างเงี้ย นี่ครับ อ่ะแต่ฝั่งเนี้ยไม่มีแล้ว เนี่ยฮะเห็นไหมไม่มีแล้ว ตอนนี้มี นี่คือขัดไปแล้วนะครับครึ่งบาน หายหายครับหาย อ่าเป็นผมเห็นสะท้อนผมเลย โอเคครับเดี๋ยวผมขัดให้เต็มบานเลย อ่าแล้วครับนี้ผมก็ทำการ เช็ดแล้วก็ล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว อ่าเห็นไหมฮะ ไม่มีครับ รอยที่มีอะครับหายไปหมดแล้วหายหมดเลยครับ เหมือนผมได้กระจกใหม่เลยครับ นี่ครับไม่มีรอยคราบน้ำแล้วนะฮะ นะฮะ ดูบานนี้ กับบานนี้ คือว่าผมลองมาหลายวิธีมากอะฮะอันนี้ อันนี้เห็นนะฮะเห็นไหมฮะ คราบน้ำเต็มครับ ฝั่งนี้ครับ ไม่มีครับไม่มีคราบน้ำนะฮะ โอเคครับรู้เรื่องฮะ